สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้หมอชาติอยากเล่า จะชวนพี่น้องอสม มาคุยเรื่องบัตรทองเพิ่มสิทธิประโยชน์ใหม่ 6 รายการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับว่า เพิ่มสิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะครับ บอร์ดสปสช.นะครับไฟเขียวเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ใช้สิทธิ์บัตรทองอีก 6 รายการครับ ครอบคลุม ปลูกถ่ายตับ ตรวจยีนเกาต์ อุปกรณ์ปอด หัวใจเทียม ตรวจแลบวัณโรค คัดกรองการได้ยิน เด็กแรกเกิด ประสาทหูเทียม พร้อมเห็นชอบในหลักการใช้กัญชาในผู้ป่วย 4 กลุ่ม โรคมะเร็ง พาร์กินสัน ไมเกรน และโรคลมชัก และก็เตรียมเสนอคณะกรรมการพัฒนาบัญชียาหลักแห่งชาติเดินหน้าต่อไปครับ ที่ประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับว่าบอร์ดสปสช.เมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งมีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ในฐานะประธานบอร์ดสปสช.เป็นประธานมีมติเห็นชอบเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับ ผู้มีสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าบัตรทองอีก 6 รายการ ตามการเสนอโดยคณะอนุกรรมการกำหนดประเภทและขอบเขตในการให้บริการสาธารณสุข โดยมีรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงประสบศรี อึ้งถาวร กรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเป็นประธานนะครับ ทั้งนี้ประกอบด้วย 1. การผ่าตัดปลูกถ่ายตับในผู้ป่วยโรคตับแข็งระยะกลาง และระยะท้าย โดยระบบบริการในประเทศไทยมีศักยภาพในการปลูกถ่ายได้ปีละ 100 ราย ขณะที่คาดการความต้องการของผู้ป่วยอยู่ที่ปีละ 50 ราย แต่เบื้องต้นบสปสช.ตั้งเป้านำร่องให้บริการปีละ 25 รายก่อนนะครับ คิดเป็นงบประมาณ 17.5 ล้านบาท นะครับ ข้อ 2 การตรวจยีน HLA-B 5801 ก่อนให้ยา อัลโลโพลินอลในผู้ป่วยโรคเกาต์รายใหม่ โดยประเทศไทยมีผู้ป่วยเกาต์รายใหม่ปีละ 8,200 ราย คาดว่าจะใช้งบประมาณสำหรับการตรวจทางห้องปฏิบัติการปีละ 8.2 ล้านบาท นะครับ ข้อ 3 ครับ รายการอุปกรณ์ Extracorporeal Membrane Oxygenator ECMO นะครับในการรักษา ภาวะหัวใจ และหรือปอดล้มเหลวเฉียบพลัน โดยประมาณการจำนวนผู้รับบริการ ตั้งต้นปีที่ 1 จำนวน 300 ราย ขณะที่คาดว่าค่าใช้จ่ายในปีแรกจะอยู่ที่ประมาณ 26 ล้านบาท นะครับ แล้วก็ข้อ 4 การคัดกรองวินิจฉัยวัณโรคด้วยการตรวจเอ็กซเรย์ปอดในทุกกลุ่มเสี่ยง และการตรวจทางห้องปฏิบัติการ ด้วยวิธี Molecular Assay ได้แก่ Real Time PCR Xpert MTB /RIF Real Time PCR MTB /MDR TB LAMP LPA โดยกลุ่มเสี่ยงวัณโรคได้แก่ ผู้สัมผัสวัณโรค ผู้ต้องขัง ผู้ติดเชื้อ HIV ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง และผู้สูงอายุ จำนวน 1,098 ล้านล้านรายนะครับ 1,098 ล้านราย คาดว่าจะใช้งบประมาณทั้งสิ้น 725 ล้านบาทนะครับ ข้อ 5 การตรวจคัดกรองการได้ยินในเด็กแรกเกิดกลุ่มเสี่ยง โดยกำหนดกลุ่มเป้าหมายไว้ที่ 30,434 คน ประมาณการค่าใช้จ่ายไว้ 12.33 ล้านบาท และข้อ 6 นะครับ รายการอุปกรณ์ประสาทหูเทียมชนิด Rechargeable สำหรับการผ่าตัดฝังประสาทหูเทียมในเด็กอายุต่ำกว่า 5 ปี ที่มีระดับการได้ยิน 90 เดซิเบลขึ้นไป และไม่เคยฝึกภาษามือ โดยคาดว่ามีกลุ่มเป้าหมายราว 33 คน ซึ่งขณะนี้สปสช.อยู่ระหว่างต่อรองราคาค่าประสาทหูเทียม ให้ต่ำกว่าชุดละ 600,000 บาทนะครับ นอกจากสิทธิประโยชน์ 6 รายการแล้วนะครับ บอร์ดสปสช.ได้เห็นชอบหลักการกรณีใช้น้ำมันกัญชาในผู้ป่วยโรคมะเร็ง พาร์กินสัน และไมเกรน และสารสกัดกัญชาในผู้ป่วยโรคลมชัก และมะเร็งระยะท้าย วงเงิน 58.3 ล้านบาท ซึ่งจะนำเข้าสู่คณะกรรมการพัฒนายาหลักแห่งชาติต่อไปนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเหมือนของขวัญปีใหม่ที่เพิ่มเติมสำหรับประชาชน นอกจากนโยบายยกระดับบัตรทอง 4 บริการ อันประกอบด้วยประชาชนที่เจ็บป่วยไปรับบริการกับหมอประจำครอบครัวในหน่วยบริการปฐมภูมิที่ไหนก็ได้ รักษาทุกที่ณเครือข่ายบริการชุมชนอบอุ่น ซึ่งนำร่องในเขต 13 กรุงเทพมหานคร ผู้ป่วยในไม่ต้องกลับไปรับใบส่งตัวที่นำร่องที่เขต 9 นครชัยบุรี โรคมะเร็งไปรับบริการที่ไหนก็ได้ที่พร้อม และย้ายหน่วยบริการ เกิดสิทธิ์ทันทีไม่ต้องรอ 15 วัน ที่จะเริ่มใช้พร้อมกันทั่วประเทศ ในวันที่ 1 มกราคม 2564 ที่เป็นของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลตั้งใจมอบให้กับประชาชน วงเงิน 1,453 ล้านบาทครับ นายแพทย์ศักดิ์ชัยกาญจนวัฒนา เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกล่าวว่า การปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์ในครั้งนี้ ผ่านการศึกษาทางวิชาการ และประเมินความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์สาธารณสุข ทั้งมติ ของประสิทธิผลและต้นทุน ตลอดจนพิจารณาความพร้อมของระบบบริการ แนวทางการปฏิบัติหรือว่าไกด์ไลน์ รวมถึงข้อพิจารณาเชิงจริยธรรมอย่างละเอียดถี่ถ้วน ยืนยันว่าสปสช.จะใช้งบประมาณประเทศชาติ และภาษีประชาชน อย่างคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ เพื่อให้ผู้ใช้สิทธิ์บัตรทองได้รับประโยชน์มากที่สุด นะครับ ก็เป็นข่าวดีๆนะครับ ในเรื่องของ บัตรทองในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ บัตรทองเพิ่มสิทธิประโยชน์ใหม่อีก 6 รายการนะครับ ดังรายละเอียดที่หมอชาติได้ นำเรียนพี่น้องอสมนะครับ ได้ พี่น้องอสมทราบแล้วก็นำไปประชาสัมพันธ์ได้ต่อนะครับ ซึ่งจะได้รับประโยชน์กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ พี่น้องอสมทุกท่านครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์ต่อเพื่อนๆอสมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ ท่านจะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสม ที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไป และถ้าพี่น้องอสมอยากให้หมอชาติมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง ให้ท่านเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจมาโดยตลอดขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ